คนแบบไหนที่สามารถประสบความสำเร็จหรือเป็นคนดังบนโลก TikTok ได้ค่ะสำหรับหลายๆคนหลายๆท่านตอนนี้กำลังอยากมาทำ TikTok กันมาก แต่ไม่รู้ว่าคนดังคนนั้นจะใช่ฉันหรือเปล่านะคะ วันนี้นะคะครูภัคจะมาสรุปให้ทุกคนได้รับรู้นะคะว่าใครบ้างที่สามารถมีสิทธิ์ดังบนโลกออนไลน์หรือมีสิทธิ์ดังบนโลก TikTok ได้สำหรับคนกลุ่มแรกเลยเรามาวิเคราะห์ไปพร้อมๆกันนะคะว่าเราอยู่กลุ่มไหนสำหรับคนกลุ่มแรกเลยก็คือกลุ่มคนสวยคนหล่อคนหน้าตาดีนะคะบอกเลยกลุ่มนี้นะคะมีทุนเดิมของความสวยความหล่อเขานะคะแทบจะไม่ต้องทำอะไรเลยค่ะแค่ออกมาเดินเฉิดฉายสวยงามอะไรก็แล้วแต่นะคะก็จะสามารถมีสิทธิ์ดังบนโลกออนไลน์หรือมีสิทธิ์ดังบนโลก TikTok ได้เลยและยิ่งถ้าเกิดใครมีความรู้ความสามารถหรือมีความสามารถอะไรก็แล้วแต่นะคะสามารถที่จะผลักดันให้เขาดังเป็นพลุแตกได้อย่างรวดเร็วเช่นกัน ต่อมาสำหรับกลุ่มคนประเภทที่2นะคะนั่นก็คือตรงข้ามกับคนประเภทแรกเลยนั่นก็คือเป็นคนที่เอาง่ายๆเลยนะอาจจะเป็นคนที่ขี้เหร่สุดมีจุดอะไรที่มันเป็นจุดที่ทำให้คนแบบเหมือนตรงข้ามคนกลุ่มแรกแต่อันนั้นคือต้องขี้เหร่สุดๆนะคะก็ไม่ต้องทำอะไรเช่นกันนะคะเราก็แค่เอาตัวเองออกมาอยู่บนโลกออนไลน์เราก็จะกลายเป็นจุดสนใจของผู้คนนะคะทำให้คนเขาเข้ามาดูหรืออะไรก็แล้วแต่ก็จะทำให้มีสิทธิ์เป็นคนดังบนโลก TikTok ได้เช่นกัน ต่อมามาอยู่ในกลุ่มของกลุ่มคนประเภทที่3นะคะนั่นก็คือกลุ่มคนธรรมดาเดินดินกินข้าวแกงอย่างเราๆอย่างครูภัคนี่แหละค่ะที่สามารถจะเป็นคนดังบนโลก TikTok หรือบนโลกออนไลน์ได้ และแต่บอกเลยว่าคนกลุ่มนี้อาจจะต้องนิดนึงนะคะต้องใช้ความสามารถต้องใช้ความพยายามเยอะนิดนึงนะคะแต่มันก็ไม่ยากเกินความสามารถของพวกเรานะคะเพราะว่าวันนี้นะคะเรามีวิธีการในการที่จะทำยังไงให้คนธรรมดาเดินดินกินข้าวแกงสามารถเป็นคนดังบนโลกออนไลน์ได้เห็นไหมคะว่ามีคนถึง3กลุ่มเพราะฉะนั้นลองมาดูกันนะคะฟังมาถึงตรงนี้แล้วลองให้ทุกคนอยากให้ทุกคนลองพิมพ์นิดนึงนะคะว่าเราอยู่กลุ่มคนประเภทที่ไหนประเภทที่1ประเภทที่2หรือประเภทที่3นะคะพิมพ์บอกครูภัคให้นิดนึงนะคะว่าเราอยู่กลุ่มคนประเภทไหนนะคะถ้าเราอยู่กลุ่มประเภทเดียวกันคือกลุ่มคนที่3เพราะฉะนั้นนะคะเราไปด้วยกันได้มาจับมือกันเริ่มต้นทำออนไลน์ไปด้วยกันนะคะรับรองนะคุณก็มีสิทธิ์เป็นคนดังบนโลกออนไลน์หรือมีสิทธิ์ดังบนโลก TikTok ได้อย่างแน่นอนค่ะ